ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของเราในวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมชมจริงๆ เพราะมันเป็น Talk Show ซึ่งสำหรับผมเองตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ที่เรียกว่าโควิด -19 ขึ้นมา 2-3 ปีนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมด โลกเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงคนเปลี่ยนแปลงอาชีพเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด หลายๆคนบอกว่ามันสร้างความ พังพินาศให้กับโลกให้กับสังคมให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆ แต่ในชีวิตของผมเองในการทำงานนี้ ตั้งแต่เกิดโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยผมกลับเห็นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็นแสงสว่าง ในวิกฤตนั้น มันมีแสงสว่างเกิดขึ้นมาจริง ๆ อย่างเช่นคนที่มาร่วมรายการกับผมในวันนี้ เป็นแสงสว่างหนึ่งในโควิด -19 ที่มันเกิดขึ้นมา มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งซึ่งพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเป็นคนหลังเขา เป็นคนจนมากๆ เป็นคนซึ่งไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสเลย แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ชีวิตฉันไม่น่าจะใช่ฉันน่าจะได้อะไรที่ดีกว่านี้จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งก็บอกเอาถ้าอยากอย่างนี้อยากเข้ากรุงเทพไหมล่ะถ้าเข้ากรุงเทพไปอยู่บ้านบ้านหลังหนึ่งนะแต่เธอต้องไปทำงานนะทำทุกอย่างในบ้านนะแล้วเธอจะได้เรียนด้วย เธอจะเอาไหม เขาตอบว่าเอา แล้ววันที่เขาตอบว่าเขาเอาชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงจากคนหลังเขานั้นนะท่านผู้ชม เรียนจนจบเทคนิคการแพทย์ เดี๋ยวมาดูว่าเรียนยังไง จบเทคนิคการแพทย์อย่างเดียวไม่พอท่านผู้ชม ออกมาจากเทคนิคการจบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอวิกฤตในชีวิตมากมายหลายหลากเดี๋ยวเขาจะมาเล่าให้ฟัง แต่วิกฤตต่างๆ เหล่านั้น หาได้ทำให้เขาหยุดไหม เขาไปเรียนต่อด็อกเตอร์ท่านผู้ชม เรียนต่อปริญญาโทด้านการบริหาร แล้วก็จบปริญญาเอกกลายเป็นด็อกเตอร์ไปเลย แล้วเขาพบว่าชีวิตคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ ชีวิตคนเรามันอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่ที่ใคร อยู่ที่เรา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคนที่เขาเรียกกันว่าหมอเอก คนทั่วไปจะเรียกเขาว่าหมอเอก เพราะเขาจบเทคนิคการแพทย์มา คนส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันแบบนี้ เขาบอกเขาไม่ใช่หมอ เขาเป็นเทคนิคการแพทย์ แต่เดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟัง แต่จริงๆ ไม่ใช่แค่หมอเอกธรรมดา เขาคือด็อกเตอร์ฐานานนท์หิรัญชัยวันครับ สวัสดีครับ ผมต้องเรียกด็อกเตอร์อย่างเต็มปากเลยนะ ผมชื่นชมคุณจริงปีนี้คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม ปีนี้ผมอายุ40ปีวันที่10กุมภานี้ครับผม
40 ปีคุณยังดูเด็กมากเชิญนั่งเชิญนั่ง 40 แล้วเหรอเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ผมดีใจมากด็อกเตอร์ที่มาร่วมรายการกับผม
<laughs> ครับผม
ผมเรียกเนี่ยผมอยากจะเรียกอย่างนั้นนะเพราะผมภูมิใจมากคนที่ได้ด็อกเตอร์แบบคุณน่ะ
ครับ
ชีวิตคุณมันเหลือเชื่อจริงๆเลยเอกชีวิตคุณมันเหลือเชื่อมาก
ขอบคุณครับ
ผมเรียกเขาด็อกเตอร์เอกนะฮะคนส่วนใหญ่จะเรียกเขาหมอเอกไม่เอกแต่ผมขอเรียกเขาว่าด็อกเตอร์เอกนะครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่มันมหัศจรรย์มากๆเคยคิดไหมว่าชีวิตจะมาเป็นวันนี้อย่างนี้
ผมต้องบอกเลยครับว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมดูรายการนี้แล้วก็รายการนะครับผมที่มีอาต๋อยเป็นพิธีกรมันทำให้ผมเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาเยอะมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มานั่งอยู่ข้างๆพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศแล้วผมคือแบบมานั่งเป็นแขกรับเชิญผมรู้สึกภูมิใจแล้วดีใจมากๆเลยครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากๆครับเอกที่ให้คำชมแต่อยากจะพูดต่อไปอีกนิดนึงนะอยากให้คนเนี่ยรู้ประวัติของเอก
ครับ
แล้วรู้จริงๆว่าทั้งหมดชีวิตเอกพูดนะฮะทั้งหมดชีวิตของเราขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเรา เอกชี้อย่างนี้ด้วยนะครับเรา ท่านผู้ชมเอกเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนจังหวัดลำปางครับอำเภอเกาะคาครับผม
ครอบครัว ฮะ
อำเภอเกาะคา
เกาะคาครอบครัวมีฐานะยังไง
ครับผม โอ้โหยากจนมากๆเลยครับผมตอนเด็กๆเนี่ยที่ผมจำได้เลยนะครับเสื้อนักเรียนเนี่ยไม่เคยมีชื่อตัวเองเลยเพราะว่าเป็นเสื้อนักเรียนที่ได้รับบริจาคมาทั้งหมดรองเท้าใส่ไปโรงเรียนเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าไม่มีรองเท้านักเรียนเหมือนที่คนอื่นเขาใส่กัน
เอกต้องเรียนตั้งแต่ชั้นประถมมาถูกไหม
ใช่ครับ
เอกเป็นเด็กอยากเรียนไหมหรือชอบเรียนไหม
ก็ด้วยความที่บ้านเราอ่ะมันไม่ได้มีของเล่นอะไรให้เล่นนะครับผมก็เลยได้เห็นหนังสือต่างๆหนังสือมานีมานะ <laughs> มันก็เลยเหมือนเป็นหนังสือการ์ตูนให้กับตัวเราเองเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันสนุกกับการที่เรา
อ๋อ
ได้เรียนรู้ต่างๆดังนั้นก็คือเราก็จะรู้สึกสนุกกับการเรียน
อืม
ก็เลยตั้งใจฟังคุณครูตอนในห้องเรียน
อ่า
ก็เลยทำให้เนี่ยเขาเรียกว่าสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดเลย
อ๋อ
ครับผมก็เลยรู้สึกเลยว่า
อยากเรียนหนังสือ
เราอยากเรียนเพิ่มเพราะว่าทั้งคุณครูแล้วก็ที่บ้านก็บอกเลยว่าถ้าเราอยากมีงานดีๆทำเราก็ต้องเรียนให้
อ่า
ได้สูงๆเราจะได้มีงานที่ดีทำ
แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนเรียนอ่ะ
ก็ในวันนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ย ถ้าอยากเรียนเดี๋ยวให้ไปอยู่บ้านเขาไปเป็นในส่วนของพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็ช่วยทำงานบ้าน แล้วเขาจะให้
ทำทั้งหมดในบ้าน
ทุกอย่างเลยครับผม
ทุกอย่างและเป็นพี่เลี้ยงเด็กๆกี่คน
สองคนครับผม
สองคนเขาเด็กแค่ไหน
ก็อยู่ชั้นอนุบาลแล้วก็อยู่ชั้นประมาณป.1 ครับผม
แล้วเราอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ตอนนั้นผมอายุ11 12
11 ขวบแต่ต้องไปเลี้ยงเขาด้วยทำงานบ้านด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกๆอย่างเลย
ทุกอย่างกวาดบ้านถูบ้านล้างจานล้างห้องน้ำก็คือทำทุกอย่างซักผ้า
แต่เขาให้เรียนจริงๆ
ใช่ครับ
เขาทำตามสัญญา
ใช่ครับแต่
บ้านหลังนี้มีบุญคุณกับเราไหม
มีบุญคุณมากครับแต่ต้องบอกเลยว่าผมเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ผมต้องดูแลตัวเองทุกอย่างนะครับผมตั้งแต่เรื่อง เขาเรียกว่าทำงานบ้านทีนี้ถ้าเราอยากเรียนเราก็ต้องดูแลตัวเองเขาเรียกว่าไป โรงเรียนไปติดต่อโรงเรียนไปลงทะเบียนไปซื้อหนังสือเองผมทำแม้กระทั่งเขียนสมุดพกเอง
จะบ้านะ11 12เนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูดินี่คนหลังเขานะ ผมไม่รู้ว่ามันมีแรงผลักดันอะไรขนาดนั้นที่ทำได้แต่คุณทำจริงๆคุณก็เริ่มเข้ามาเรียนมัธยมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมตอนนั้นเรียกมัธยมหนึ่งว่าหรือมหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับมหนึ่งครับ
มหนึ่งเรียกมหนึ่ง
มหนึ่งครับคุณอาครับ
คุณก็มาเรียนที่นี่
ครับ
คุณเรียนดีไหม
ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ตัวเราเองอ่ะเวลาเราทำอะไรแล้วเรามีความตั้งใจครับคุณอาครับ
อืม อืม
ก็ตั้งใจเรียนเขาเรียกว่าในวันที่ประกาศผลสอบ คุณครูเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ผู้ปกครองมารับสมุดพกนะผมก็ไม่มีใครไปรับสมุดพกให้กับผมทั้งที่ผมสอบได้อันดับต้นๆของชั้นเรียนคุณครูเขาจะชมด้วยซ้ำไปแต่ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีใครได้มารับให้ผม
ในชีวิตไม่เคยมีผู้ปกครองไปเลย
ไม่เคยเลย
บ้านหลังที่เราอยู่เราต้องทำทุกๆอย่างเขาดุไหม
โอ้โหดุมากครับคุณอาครับ
ดุมาก
กฎของการอยู่บ้านหลังนั้นคือไม่ว่าคุณจะถูกหรือคุณจะผิดก็คือคุณห้ามเถียง
อืม
คือดังนั้นถ้าหากว่าบางวันผมมาจากโรงเรียนช้าไปประมาณ5 นาทีผมก็ต้องเงียบแล้ว <laughs> ผมก็ต้องเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวผมเองไป
ห้ามเถียงเด็ดขาด
ห้ามเถียงเด็ดขาดถ้าจะอยู่ดุครับผม
แล้วดุมาก เวลาถ้าเกิดมีเพื่อนมาที่บ้านมาที่เบิ้ลได้ไหม
โอ้โหต้องบอกเลยว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมเพื่อนมาที่บ้านแล้วก็บังเอิญนะครับผมเพื่อนอยากให้เราช่วยติวหนังสือให้นะครับผมคนในบ้านหลังนั้นเขาก็เอาผ้าโยนลงมาเลยเราก็บอกว่าไปซักผ้าทำไมถึงไม่ซักผ้าทำไมไม่ทำงานบ้านตรงนู้นตรงนี้ เพื่อนเราหันมาแล้วก็เพื่อนถามว่า มึงอยู่ได้ยังไง เราก็บอกมันเป็นยังไงเหรอคือด้วยความที่ว่า
โอ้ดีจังเลย
เราไม่เคยสบายมาก่อน
เฮ้ยคำนี้ดีมากมันเป็นยังไงเหรอ
<laughs> เออ
เฮ้ยจริงๆเพราะนั้นการถูกดุว่าด่าโกรธเกรี้ยวใส่สำหรับคุณ
ก็คือมันเจอมาจนเป็นเรื่องปกติที่เราแบบว่าเจอมาจนเราไม่รู้ว่าอันไหนคือความสบายอันไหนคือความที่มันแบบว่าเอ้ยมันทุกข์เหรอ
เฮ้ยท่านผู้ชมตรงนี้ต้องจำให้ดีๆเลยนะเราสบายเกินไปจนเห็นอะไรก็ทุกข์หรือเปล่าเราสบายเกินไปจนเห็นคำด่าทอคำว่ากล่าวคำติเตียนนิดนึงก็ไม่ได้หรือเปล่าเขาไม่ใช่เขาบอกเพื่อนกันว่ามันเป็นทำไมเหรอ ก็ไปซักผ้าซะก็หมดเรื่องก็ไปรีดผ้าซะก็หมดเรื่องก็ไปทำงานบ้านซะก็หมดเรื่อง
ครับ
วิธีคิดอย่างนั้น
ครับ
ท่านผู้ชมครับเรียนอย่างนี้แล้วคิดอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้มาตลอดจนเรียนจบม.6 ปกติ สอบเข้าครับต้องสอบเข้าไปสอบเข้าได้ที่
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ
ในสาขา
เทคนิคการแพทย์ครับ
คุณรู้ไหมเรียนเทคนิคการแพทย์ต้องใช้เงินขนาดไหน
ตอนณวินาทีนั้นนะครับคุณอาครับก็บอกกับตัวเองเลยว่า โอ้โหถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ลุกไปเพื่อจะไปสอบสัมภาษณ์ ถ้าเราไม่ทำเลยเราแพ้ตั้งแต่เราอยู่ที่นอนแล้ว แต่วันนั้นคือบอกกับตัวเองว่าขอไปให้ถึงที่สุดอะต่อให้ใครจะบอกว่า ไม่มีเงิน แล้วยังจะแบบว่าหัวสูงนะ ยังแบบว่า ไม่เจียมตัวเองอีกแต่คือเรารู้สึกว่าเราขอแบบทำให้ที่สุดอะกับชีวิตของตัวเราเองถ้ามันจะไปเจอกำแพงก็ขอให้มันไปชนสุดกำแพงตรงนั้นน่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ลุกไปเพื่อจะไปสอบสัมภาษณ์ ถ้าเราไม่ทำเลยเราแพ้ตั้งแต่เราอยู่ที่นอนแล้ว แต่วันนั้นคือบอกกับตัวเองว่าขอไปให้ถึงที่สุดอ่ะขอไปให้สุด
ตอนที่เรียนหนังสือมาตลอดใครออกค่าเรียนใครอะไรออกให้
ก็ถ้าหากว่าตอนมัธยมเนี่ยครับผมก็คือเป็นครอบครัวที่เป็นผู้ปกครองที่ดูแลอยู่เขาดูแลให้
ใช่ ไม่ว่าเขาจะดุเกรี้ยวกราดขนาดไหนเขาก็ดูแล
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุ้มเนอะ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บต้องไปเรียนหัวเชื้อไปสอบสัมภาษณ์ ได้ไหม
ก็วันนั้นสอบสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเอาละทีนี้ทำยังไงดีเพราะเราไม่มีเงินเลยสักกะบาทก็เดินเข้าไปหาอาจารย์เลยก็บอกเลยครับว่าอาจารย์ครับณตอนนี้ผมสอบได้แล้วนะครับ แต่ ผมไม่มีเงินลงทะเบียนผมทำยังไงได้บ้างครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเธอต้องไปติดต่อแผนกทุน
อ๋อ
แต่อาจารย์แผนกทุนบอกว่าถ้าไม่เคยขอทุนไม่เคยติดต่อมาก่อนเลย ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ
อ้าว
วันนั้นก็เลยบอกกับอาจารย์ไปว่า อาจารย์ครับ ถ้าวันนี้ ผมไม่ได้โอกาส วันนี้ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว เราก็สัญญากับอาจารย์ว่าผมจะเป็นเด็กดีแล้วผมจะตั้งใจเรียน วันนั้นอาจารย์เห็นถึงความตั้งใจ ก็เลยให้ผมได้รับสิทธิ
โอ้โห
พิเศษในครั้งนั้น
แล้วท่านผู้ชมเขาเรียนต่อไปที่นั่นอย่างช่วยเหลือตัวเอง จนจบ
ครับ
กี่ปีจบ
4 ปีครับ
4 ปีปกติเลย
ใช่ครับ
จบ4 ปีออกมาเป็นเทคนิคการแพทย์ ออกมาปุ๊บได้งานทำปั๊บ เป็นเด็กดีอย่างที่สัญญาไว้จริงๆนี่คือชีวิตส่วนตัวในการเรียนแต่ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่นั้นชีวิตแม่มี
ใช่ครับ
แม่ไม่สบาย
ก็ ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ เขาเรียกว่าตั้งใจเรียนมาเพื่อที่จะดูแลครอบครัวให้มีความสุขมากที่สุดอยากให้แม่อยู่สุขสบายวันที่ได้ดูแลท่าน กลับได้รู้ว่าท่านป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่า คุณแม่จะอยู่ได้ประมาณ3 เดือน
วันที่รู้นะฮะวันที่เขารู้หมอบอกเขา3 เดือนตัดสินใจ
ลาออกจากงานเลยครับ
ทำไม
ก็ตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อต้องการที่จะดูแลแม่ให้มีความสุขมากที่สุด วันนั้นสิ่งสำคัญกับชีวิตผมมากที่สุดก็คือคุณแม่ พร้อมแลกด้วยชีวิตผมก็ยินดีวันนั้นผมลาออกจากงานแล้วก็ออกมาดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ครับ
นั่นทำงานมากี่ปีแล้ว
ตอนนั้นผมทำงานมาได้ประมาณสัก5 ปีครับ
5 ปีพอมีเงินอยู่บ้างแต่ลาออกไปดูแลแม่
ครับผม ครับ
ระหว่างที่ลาออกไปดูแลแม่ ชีวิตมันเป็นไงอ่ะ
ก็ ต้องมองหาอะไรแล้วครับ คุณอาครับเพราะว่าณวินาทีนั้นคือรายได้มันเท่ากับศูนย์ละ
ใช่
แล้วสิ่งที่เรามองเห็นเลยก็คือว่าการทำออนไลน์ทุกวันนี้ มันตอบโจทย์กับยุคทุกวันนี้มากๆที่ทุกคนเขาเล่นมือถือทุกคนที่เขาอยู่บนโลกออนไลน์กัน
อ๋อ
ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาการทำการตลาดออนไลน์ครับได้เจอกับอาจารย์พอวรัตพลวรัตวรกุล เป็นอาจารย์ทางด้านการทำการตลาดออนไลน์ให้กับตัวผมเองเลยครับ
ตัวเองรู้มาก่อนไหมทางด้านนี้
ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทางด้านนี้มาก่อนเลยเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับ
ศูนย์เลย
ใช่ครับคุณอาครับ
ก็ไปเรียนเนี่ยเขา
ใช่ครับ
นานไหม
ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันครับผมในการที่จะต้องเรียนรู้เพราะเราต้องเริ่มต้นจากศูนย์มาเลยนะครับผมก็
ระหว่างที่เรียนอยู่นั่นน่ะตอนนั้นน่ะได้ปริญญาเอกแล้วหรือยัง
ตอนนั้นได้แล้วครับคุณอาครับ
นี่ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่เขาเล่าข้ามมาว่าเขาทำงานมาประมาณ5ปีถูกไหม
ครับ
คือพอเขาจบ เทคนิคการแพทย์ปั๊บ
ครับ
ทำงานเลยแต่ระหว่างที่ทำงานอยู่นั้นบอกว่าไม่พอ
ครับ
ไปเรียนต่อปริญญาโทดีกว่าระหว่างนั้นถูกไหมฮะพอจบก็เรียนต่อและทำงานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียนปริญญาโทสาขาอะไรครับ
ทางด้านบริหารเลยครับคุณอาครับผม
บริหารเลย
ใช่ครับผม
กี่ปีจบครับ
ก็ปริญญาโท2 ปีครับผม
แล้วทำไมคิดต่อเอกอีกครับ
ก็อยากเรียนในส่วนของตรงนี้
อุ้ยตายละ
ให้กับคุณพ่อกับคุณแม่เพราะพ่อกับแม่ของผมเนี่ยเรียนจบป.4 ผมขอเป็นตัวแทนกับคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะเรียนให้ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้
เรียนปริญญาเอกต่ออีกสาขาอะไรครับ
ครับ ก็บริหารเช่นเดียวกันครับ
บริหารเหมือนกันเรียนกี่ปีจบครับ
2 ปีครับอาจารย์
จากที่
จากที่นิด้าครับผม
ปริญญาเอก
ครับ
กลายเป็นด็อกเตอร์ฐานนท์ตอนเป็นด็อกเตอร์ได้ไปบอกคุณแม่ไหมครับ
ครับ ไปบอกครับคุณแม่ก็คือมาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกคือคุณแม่รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับ
เหรอ โอ้น่าภูมิใจจริง พอกลับมาตรงนั้นกลับมาว่าเรา ลาออกจากงาน
ครับ
ทำงานมา5ปีตอนนั้นเป็นด็อกเตอร์แล้วแต่ก็ยังทำงานเป็นเทคนิคการแพทย์อยู่
ครับ ครับ ครับ
มานั่งอยู่กับบ้าน
ครับ
แล้วก็ไปเรียนออนไลน์
ครับ
พบว่าโลกมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปแบบสุดๆเลยครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเพราะคนดูอยู่ตรงนี้ผมอยากให้เขาเห็นโลกตรงนี้
ต้องบอกเลยว่าโดยทั่วไปนะครับผมคนเราเนี่ยก็มักจะเข้าใจว่าเวลาถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราต้องลงทุนต้องมีหน้าร้านต้องมีทุนต้องมีทุกอย่างเลยรวมที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องมีเวลาในการที่จะไปเฝ้าในส่วนของธุรกิจในส่วนของตรงนั้นด้วย
ใช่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 
แต่ในวันนี้บนโลกออนไลน์นะครับผมเราสามารถทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยมันมีระบบต่างๆที่คอย support ตัวเราเองมันทำให้เราเนี่ยนะครับผมมีเวลาที่จะไปดูแลคุณแม่ของเราแล้วเราก็สามารถที่จะทำในส่วนของออนไลน์ด้วยดังนั้นคนที่ทำงานประจำอยู่ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจและธุรกิจเล็กๆฟังผมนิดผมไม่เคยพูดคำนี้เลยนะและธุรกิจเล็กๆเช่นปีหนึ่ง คุณต้องการลูกค้าไม่เกิน1,000 หรือ 2,000 คน เช่นพวกที่เขาทำงานฝีมือ
ครับ
เขาไม่ต้องการลูกค้าเกินนั้นเพราะเกินนั้นเขาก็ทำไม่ไหวถูกไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมเอกถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าคุณมีหน้าร้านเสมือนของคุณเอง คุณไม่ต้องหาลูกค้าเลย เผลอๆเขาจองคุณเต็มปีเลยแต่คุณต้องเรียนรู้ที่จะทำตรงนี้ให้เป็น
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
เอกสอนได้ไหม
ได้เลยครับผมก็ตอนนี้นะครับผมในตัวผมเองนะครับผมก็หลังจากที่เราประสบผลสำเร็จในส่วนของการทำธุรกิจออนไลน์อาจารย์ก็บอกกับผมไว้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าถ้าวันหนึ่งที่ตัวผมเองประสบผลสำเร็จแล้วขอให้ผมแบ่งปันความรู้ตรงนี้ให้กับผู้คน ให้ไปได้เยอะมากที่สุดวันนี้ก็เลยจัดเป็นในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์ครับ
ครับ
ของคุณอาครับก็คือว่าของผมเนี่ยเป็นคอร์สเรียนออนไลน์5วันเลย ก็คือสอนตั้งแต่นะครับผมการสร้าง หน้าร้านเสมือนบนโลกออนไลน์ก็คือ
หนึ่ง
ตัวเราเองเนี่ยเราต้องสร้างให้เป็นแล้วก็สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ด้วยวันที่2นะครับก็จะสอนในส่วนของการเขียนคอนเทนต์นะครับผมที่จะสอนในส่วนของการดึงดูดให้ลูกค้าเขาอยากที่จะซื้อไม่ใช่แบบว่าเขียนไปง่ายๆแค่ว่าวันนี้เราต้องการจะขายอะไรแต่วันนี้เราต้องรู้จักการให้คุณค่ากับสินค้าและผู้คนให้ถูกด้วย
เออ เออ อะไรอีกอะไรอีก
ครับและหลังจากนั้นก็จะสอนเกี่ยวกับทางด้านการยิงแอดโฆษณาเพื่อให้ตรงกลุ่มเป้าหมายกับผู้คนนะครับผมแล้วก็จะสอนในส่วนของการทำในส่วนของการแต่งภาพแต่งคลิปวิดีโอด้วยมือถือเลย
อ่า อ่า เออ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีมือถือทุกคน
สมาร์ทโฟนทำได้หมด
สามารถทำได้หมดเลยครับผมแล้วก็จะสอนการตลาดใน TikTok นะครับผมที่กำลังนะครับผมแพร่หลายอยู่นะปัจจุบันนี้โดยที่หลายๆคนเนี่ยสามารถทำการตลาดโดยไม่ต้องเสียเงินเลยครับ
อ๋อ ใช้เวลาเพียง
5 วันแต่ถ้าหากว่าเรียนแล้วยังไม่เข้าใจกลับมาเรียนเพิ่มเติมได้เลยครับผมให้เรียนแบบว่าทบทวนได้ตลอดเลย
5 วัน คนคนนี้มีชีวิตเหมือนละครไหม คนซึ่งผมพูดได้เลยว่าอยู่หลังเขาพูดได้ใช่ไหม
ได้เลยครับผม
ได้เลย และไอ้คนที่อยู่หน้าเขาอย่างพวกเราอ่ะ ทำไมทำไม่ได้อ่ะ มันต้องทำได้เอกประสบความสำเร็จในชีวิตตรงนี้ไหมกี่ปีจริงๆมาถึงตรงนี้
ตัวผมเองเนี่ยมาถึงวันนี้3 ปีนะครับผมคุณอาครับที่ทำในส่วนของธุรกิจและที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการขายของออนไลน์ยุคใหม่เลยก็คือการขายของโดยที่เราไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกไม่ต้องส่งของเองซึ่งมันเหมาะกับยุคโควิดแบบนี้มากๆอันนี้ก็คือสำหรับคนที่เขาสนใจอยากขายของออนไลน์แต่ไม่มีสินค้าของตัวเอง
เดี๋ยวจะสอนให้ด้วย อ่า
ตัวผมเองมีสินค้าเป็นสินค้านวัตกรรมที่จดลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย
อ่า เออ
ทางด้านดูแลสุขภาพทางด้านการ anti aging การย้อนวัยต่างๆนะครับผมซึ่งในส่วนตรงนี้ผมก็จะถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันให้
ถ้าคุณไม่มีสินค้าก็ว่ากันถ้าคุณมีคุณไปทำของคุณเอง
ฟรีๆครับ ได้เลยครับ
ภูมิใจตัวเองไหม
ก็มาจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจนะครับผมที่ได้ช่วยเหลือผู้คนถ้า วันนี้คุณแม่ยังอยู่ผมว่า แม่จะมานั่งดูผมอยู่ตรงนี้
ครอบครัวนั้นที่เคยดูแลที่ว่าดุมากๆอะไรก็แล้วแต่ต่อมาครอบครัวนั้นคนนี้ดูแลนะครับ
ก็หลังจากที่ผมเรียนจบมาแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับผมครอบครัวที่เขาเคยดูแลผมมาเนี่ยเขาประสบปัญหาก็คือล้มละลาย
อ๋อเหรอ
แล้วก็เขามีหนี้สินตัวผมเองเนี่ยผมไปเซ็นรับหนี้สินทุกบาททุกสตางค์ทั้งในระบบและก็นอกระบบ
ให้เขา
ให้กับเขา เพราะตัวผมเองผมรู้สึกเลยว่า น้ำทุกหยดข้าวทุกเม็ด มันคือเป็นบุญคุณที่ทำให้ตัวผมเองเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้
โห ได้ยินมันชื่นใจนะ ที่ผมชอบเขามากๆเลยนะคือไอ้คำดุด่าว่ากล่าวหรืออะไรก็ตามที่เขาพูดเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายเลยเขามองว่า ทำไมเหรอที่เขาถามเพื่อนครับผมชอบคำนี้มาก ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้นได้ว่าทำไมเหรอกับชีวิตกับไอ้แค่นี้ที่เจออยู่ทำไมเราไม่หาทางใหม่ ถ้าเกิดท่านอยากจะหาทางใหม่ช่องทางติดต่อมีอยู่ติดต่อเขาลองดูแล้วแต่ท่านตัดสินใจหมอเอก ดร.ฐานานนท์หิรัญชัยวันครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับหมอเอกหรือดร.ฐานานนท์หิรัญชัยวันต้องขอบคุณมากที่หมอเอกมาร่วมรายการกับเราขอบคุณจริงๆครับ
วันนี้ผมมีสินค้านะครับผมที่ตัวผมเองทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับผมก็ขอมามอบให้กับคุณอาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ
ก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับผม @dr5959 นะครับผมหรือเบอร์โทรนะครับผม 0906628789
นั่นคือสิ่งที่ที่จะติดต่อเขาได้ สุดท้ายละก่อนจะลาจากกันไปมีอะไรอยากจะพูดอีกสักนิดนึงไหมให้กับท่านผู้ชม
ก็ตัวผมเองอยากฝากทุกคนไว้นะครับว่า คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา มันไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเราเอง ตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่มองหาโอกาสมาเสมอ แต่ถ้าเรานั่งรออยู่ที่บ้าน บางทีโอกาสนั้นมันก็อาจจะยังไม่มาถึงเรา แต่ถ้าวันนี้เรามองหาโอกาสแล้วเราวิ่งเข้าหามันครับ วันนี้มันอาจจะเป็นโอกาสของตัวคุณเองเช่นเดียวกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
โอ้เอกวันนี้เธอมาครบถ้วนเลยอ่ะ เธอให้สิ่งดีๆจริงๆอย่านั่งสิ้นหวังอยู่ครับ จงสร้างหวังให้กับตัวเองอย่าเป็นคนสิ้นหวังแต่เป็นคนที่สร้าง ให้ฝันมันเป็นจริงได้ หมอเอกดร.ฐานานนท์หิรัญชัยวันบอกกับเราแล้ว เวลาของผมก็หมดลงไปแล้ววันนี้ผมจะจบด้วยความรู้สึกดีๆแบบนี้ ความรู้สึกที่ว่าเขาเป็นคนหลังเขา เขายังมาได้แค่นี้แล้วพวกเราอ่ะ จะนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้จริงๆเหรอ จะไม่ลองหาโอกาสดูเหรอลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ หมอเอกผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ